มาครับเพื่อนๆกับ4ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้คันนี้ปี 20 และที่สำคัญเป็นรุ่นรองท็อปและสำคัญกว่านั้น วันนี้ผมทำราคาพิเศษให้เหลือแค่ 449,000 บาท เป็นเกียร์ออโต้ย้ำว่าเป็นรุ่นรองท็อปครับ เพื่อนๆทะเบียนนี้นะ 2214 เอารถไปใช้งานก่อนปีใหม่ทันนะครับ วันนี้วันที่ 15 ธันวานะ รถเพิ่งเข้ามา ราคามาผมรีบบึ่งมาทำวิดีโอให้เลย นี่เผื่อใครหาอยู่ คานเดิม นี่เดิมมาก นะครับ เนี่ยแก้มซ้ายขวา นะครับ ขวา นี่ซีลดูเลย เนี่ยครับคือรถเดิมเครื่องยนต์เดินนิ่งฟิตปังเลย เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้า ก็เป็นอีกเครื่องยนต์หนึ่งที่ต่อไปก็จะเริ่มหายากนะเพื่อนนะรุ่นนี้อ่ะล้อเป็นล้อแม็กหรือล้ออลลอย 21565R16 เป็นล้อแม็กนะเพื่อนนะกู๊ดเยียปี 25 ครับ 25 นะเลข 5 นะเนี่ย <laughs> เอาช่วงล่างแห้งๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เพิ่งเข้ามา แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ผมก็เลย นะครับ รีบ หยิบมือถือมาและที่สำคัญคือคณะกรรมการทำเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษ เพราะว่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 236,672 กิโลเมตร ไม่ได้น่าเกลียดครับ ไม่ได้น่าเกลียดเลยขับดีมากครับ ผมขับวนมา2รอบไปเนี่ย ส่วนหน้าจอเป็นหน้าจอสัมผัสนะเพื่อนนะนี่ นะครับ สัมผัสแล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายมือเป็นควบคุมเสียงพวงมาลัยบลูทูธขวามือก็จะเป็นควบคุม นี่ไอคอนที่เป็นรุ่นรองเท้าเขาจะเป็นจอดิจิตอลแบบนี้เพื่อน เวลาสตาร์ทปุ๊บมันจะเป็นรูปรถเท่มากนะครับเกียร์ออโต้6 speed ภายในดูดีมากเพื่อนนี่ สะอาดสะอ้านอันนี้ยังไม่ได้สปานะครับ แค่ รถมาถึงผมก็ให้แผนกล้างรถเขาล้างให้นะครับนี่ เพื่อนดูนี่แหละคือรถเดิมครับ เดิมอีหลีอีหลอ นะครับเผื่อใคร กำลังหารถ ออโต้ขับไกลๆมันปวดขาเนาะเกียร์ธรรมดา นี่มาแล้วนะครับพาครอบครัวกลับบ้าน นอกบ้านนาเรานะครับ ไปเยี่ยมอีพ่ออีแม่ เยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนะครับ เยี่ยมแฟนเยี่ยมบ้านไป เอา ใช้ยาวๆเลยครับคันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครรับไปเดี๋ยวผมพ่นสนิม ท้องรถให้อีก1ชิ้น1อย่างเข้าไปนะครับกันชนเสริมท้ายมี liner ยังไม่ได้ล้างนะเพื่อนนะ liner ยังไม่ได้ล้างนะครับนี่สภาพแบบนี้เลย แล้วก็ ดูนะเดิมมากครับเนี่ย เพื่อนดูจะโคตรเดิมเลย นะครับ แล้วก็ นี่เดิมเดิมเดิมนะครับ liner ตัวสีอาจจะขัดไม่ออกแต่ว่าพวกโคลนพวกนี้ออกหมดนะเพื่อนนะ ไม่ต้องห่วง ได้สภาพสวยๆกลับบ้านไปใช้ ก่อนปีใหม่หรือเอาไปวิ่งเนี่ยกลับบ้านนอกบ้านนาเราได้เลย ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนของประเทศไทยเฝ้ามาเอาเด้อไม่ค่อยมีบ่อยๆนะครับอ่ะราคานี้ 449,000 บาทปี 20 นั่ง 2 ตอนท้ายบรรทุกนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 150 แรงม้าอันดับที่ 1 หายากนะครับ แล้วที่สำคัญคือราคามันยังราคา เป็นเกียร์ธรรมดา smart cab เลยอะนะครับ ก็จัดให้ไป1คัน ก็โชคดีสำหรับคนไหนที่เห็นคลิปแล้วก็โทรมา โอเคไปแล้วเพื่อน สวัสดีครับ